ครับ เซอร์ชาสี่ห้าหกหกมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะตลาด ตลาดเช้าบ้านพังเคนเนาะมื้อนี้ เนาะ เพิ่นมีหยังขายแหน่เนาะ ตลาดเช้าบ้านพังเคนเนาะวันเสาร์มื้อนี้ เนาะเนาะอ้าว นี่ปลาสดปลาสด ปลาอิหยังตัวยาวๆนี่ อ่า ตัวลายๆเนาะ ปลาอีตุ แม่นบ่ ปลาโขงบ่นี่ โอ้โอ้ปลาตาในบ้านยังเฮาอยู่เนาะ ตัวยาวๆแปลกๆเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าปลาอิหยังเนาะ
ไปบ่ได้ ขี่รถมา ฝากกันบ่ว่าหน่อยมาจะเอาเพื่อนำ ป่ามาจอด หน่อยอันนั้นมาหน่อย
ก็เฮ็ด
น้อย แล้วละบ่ แล้วละบ่
อาหารพื้นบ้านเนาะอาหารประจำท้องถิ่นเห็ดไข่ จำง่ายแน่ เห็ดผู้ใด เห็ดผู้ใด <laughs> บ่ฮู้ว่าเห็ดไผ นี่เนาะ <laughs> นี่ครับ ย่างตัวนี้เพิ่นคือ ยืนอยู่หลายเนาะโอ้ปลาทูเนาะตรงนี้ เพิ่นมายืนรอรอคิว ซื้อปลาทูเนาะ อันนี้เส้นหมี่เนาะมีมีเออปอเปี๊ยะเนาะนี่เนาะ เออเนาะ โอ้ยหอมไก่ย่าง ไก่ย่างข้าวเหนียวเนาะ ข้าวหนมจีนเนาะ ยอดฮิตเลยละ อ๋อตรงนี้มีมันแก้วเนาะมันแก้วหัวใหญ่เลย มันแก้วมันแก้วเผือกเนาะ เผือกแล้วน่าอร่อยอันนี้ถั่วยังมันคือสีออกสีแดงๆเนาะ ถั่วดิน แต่สีแดงๆเนาะ อันนี้ก็หวกหวก อ้าวสวัสดีจ้า มาช่วยขายหน่อยมา ช่วยขายหน่อย นั่งกินเฉยเลยอ้าวอันนี้ ปลาย่อนบ่นี่
อะย้อน
โอ้ปลาย่อนหน่อยเนาะ
ค่ะ
นี่เนาะ
ยาละครึ่ง
ปลาย่อนน้อย อาหารสำเร็จรูป อืมกับข้าวกับข้าวเนี่ยซื้อไปไม่ต้องทำเลย เทใส่ถ้วยกินได้เลย สบายสบายนี่ต้มนี่เนาะ นี่ต้มเนาะต้มเนื้อต้มเนื้อเนาะ เด้อโอ้ดิบปลาปลาก็มี โอ้ยไข่พอเทาก็มีนะไข่พอเทานี่ ไข่พอเทา <laughs> อร่อยอร่อยเนาะ วันนี้คือตลาดบ้านพังเคนเนาะ เนาะ เป็นตลาด น่าจะเป็นตลาดประจำหมู่บ้านนะเนาะแต่ละที่เนาะ ปลาตั้งโก อันนี้เนาะ ของหวานของหวาน ของหวานเนาะ
หวานข้าวต้มหม้อแกงนี่
เออข้าวต้มหม้อข้าวหม้อแกงมีทุกอย่าง เนาะ ปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่ๆปลาดุกปลานิลก็มีเนาะ เนาะ เห็ดขอนเห็ดขอนเนาะเห็ดขอน ยังมะพร้าวโอ้ มะพร้าวอ่อนบ่นี่ โอ้มะพร้าวอ่อนพอดีกิน ข้าวขนมจีน ใครชอบ คนที่ชอบขนมจีนเนาะกินง่ายโอ้มังมี่มังมี่ ขนุนเนาะนี่ก็ทอดปลานิ่นหน่อย พอดีแสบแล้วนี่
นี่สิบบาทค่ะ
อืม ปลานิ่นสิบบาทบ่นี่
ตัวละสิบ
ตัวละสิบตัวละสิบทอดแล้วเรียบร้อยเนาะ
อันนี้ก็สิบบาท
เออ ส่วนมากมีอย่างละสิบเนาะ
แม่นค่ะ
กินง่ายๆเลย
แก้วก็สิบบาท
เอออ่า ยี่สิบบาทนี่อิ่มเลยยี่สิบบาทนี่ ข้าวต้มข้าวต้ม ข้าวต้ม มัดใหญ่ๆเนาะ โอ้ เบิดพอดีเลย เอายังๆอยู่ โอ้กุ้งเนาะ ยังเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น กำลังซื้อกุ้งอยู่เนาะตอนนี้ ขายดีขนาดเนาะ เออ
ส้มว่ากุ้งเต้นก็เต้นอีหลี
ขายดีขนาด
เอาเมื่อเต้นนี่แซม
อืม อ่ะอ่ะเชิญครับเชิญเชิญครับเชิญเอาเด้อ อ่ะซื้อซื้อ
บ่มีแนวกินเลย
อืมเอาไปก้อยเอาไปก้อยเอาไปเต้นอยู่ในถ้วยเนาะ <laughs>
เมื่อน่ะบักดำมันไปเนาะโอ้ยไตอยู่น้ำโขดหินเนาะไปตอนสอน
นี่คือตลาดเช้าบ้านพังเคนเนาะมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเดินเลาะเนาะ พาท่านผู้ชมมาเลาะ ตลาด บ้านพังเคนเนาะนี่เนาะ ปิ้งไก่มีแต่ปิ้งใหญ่ๆ เออ ปิ้งละสามสิบบาทปิ้งเดียวอิ่มทั้งบ้านเลย อืมเนาะ
ต้องไปทำกับข้าว
<laughs> ง่ายๆเนาะ กินง่ายๆ อันนี้เห็ดเห็ดขอนเห็ดขอนเนาะ เห็ดขอน
เฮ็ดหลายดอกแม่เอาโลดแน่มันหลายนั่น
อืม อืม
บ่ได้สั่งได้หันเอาโลด
เนาะ ตลาดเช้าบ้านพังเคนอำเภอเขมราฐโอ้นี่เพิ่นซื้อเห็ดไปเลยเนาะ เพิ่นเอามาขายหรือว่าเพิ่นซื้อเพิ่นน่าเพิ่นน่าสิซื้อเนาะนี่เนาะ ใส่รถละ
เออเจ้าบ่ดักน้ำมัน
นี่ก็หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ หน่วยบักใหญ่ หอยเชอรี่หอยจูบ บ้านเฮาเนาะ
ไก่ก็มันไปน้ำฟ้าเจ้าคู่มือมันได้ ลูกมากบ่ป้า ป้าก็บ่ได้มาหาหยัง เอาแหละเขาก็มา
แล้วก็ ย่างไก่เนาะทางนี้ ย่างไก่นี่ ย่างไก่ฮ้อนๆทางนี้เอ้ย อืมอืม เดี๋ยวรัฐบาลเขามาเตือนได้นี่ควันนะนี่ว่าแล้วเนี่ย <laughs> นี่เนาะย่างไก่ ไม่ไหม้หรือสดๆเป็นตาแสบขนาดนี่เนาะ อืมของแท้ย่างแท้ๆย่างให้เห็นเลยเนาะ เนาะ เอาให้มกยังสั่นน่ะ
หมกหน่อไม้จ้า
มกหน่อไม้เนาะนี่เนาะ ครบเลยมาตรงนี้ได้มกหน่อไม้กับไก่ย่างไปเนี่ยก็ อิ่มแล้วเนาะ ฮะ นี่เนาะครับ ตลาด บ้านพังเคนเนาะ นี่เนาะนี่ก็เป็นตลาดเช้า ตำบลพังเคนเนาะอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ นี่พาท่านผู้ชมมาเลาะละ เลาะตลาดเช้าแล้วเนาะ ครับแล้วก็นี่ก็คือตลาดเช้าบ้านพังเคน อ่านี่ก็พาท่านผู้ชมได้เดิน ดูจนทั่วแล้วเนาะก็สิมาขอปิดคลิปไปตรงนี้เนาะ อย่าลืมนะครับเด้อคอยติดตามคลิปหน้าว่าสิไปตลาดใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วเนาะ กลางตลาดนี่แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าคอยเจอกันใหม่สวัสดีครับ
เอาเท่าไหร่คะ